안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของนี่เลยนะครับ สาว KAZUHA จาก LE SSERAFIM นั่นเอง อัปเดตงานใหม่สุดปังนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ KAZUHA นั้นนะครับได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ของทาง Calvin Klein Korea นั่นเองนะครับ ด้วยความเท่ความปังความ cool ของ KAZUHA เองนะครับ Calvin Klein เนี่ยเขาก็เลยมอบตำแหน่งนี้ให้กับ KAZUHA ไปเลยเรียบร้อยนะครับ ก็มีการถ่ายแบบร่วมกันเป็นชุดที่เก๋มากๆ และ KAZUHA เนี่ยก็คือแบบว่าหุ่นดีอยู่แล้ว มีความเท่ มีความ cool มีความ smart ในตัวเองสูง ยิ่งแบบว่าโพสท่านิ่งๆ เก๋ๆเนี่ยก็คือแบบว่าโอ้โห เป็น feel นางแบบมืออาชีพสุด แฟนๆ ก็คือชอบมากๆเลยนะครับกับการถ่ายแบบครั้งนี้ของ KAZUHA LE SSERAFIM แล้วก็ Calvin Klein Korea นั่นเอง และในตอนนี้เองนะครับทาง Calvin Klein Korea เนี่ยก็ได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะมอบตำแหน่งนี้ให้กับ KAZUHA LE SSERAFIM นั่นเองนะครับ และก็มีการถ่ายแบบร่วมกันด้วยนะครับ มีความแบบว่าชุดฤดูหนาวหน่อยๆ แล้วก็บวกกับยีนเท่ๆ ชุดสปอร์ตเท่ๆนะครับ KAZUHA เนี่ยใส่ออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นลุคไหนก็ตามสวยเท่แล้วก็ cool มากนะครับ เหมาะสมจริงๆ ในตอนนี้เนี่ยนอกจากจะมีผลงานถ่ายแบบแล้วก็จะมี ad ต่างๆของทาง Calvin Klein นะครับที่ KAZUHA นั้นเนี่ยได้ทำแคมเปญเรียบร้อย สวยเท่มากๆ นับว่านี่เนี่ยเป็นงานเดี่ยวชิ้นที่ 3 แล้วนะครับของทาง KAZUHA เองที่ได้ทำงานร่วมกันกับแบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์ปังๆนะครับ Calvin Klein เป็นแบรนด์ที่ 3 ที่ KAZUHA นั้นเป็น brand ambassador ให้ ใครที่ไปเที่ยวเกาหลีในช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็น ad ต่างๆนะครับของ KAZUHA แล้วก็ Calvin Klein กันเนี่ยเยอะมากแน่นอน ก็อย่าลืมแชะรูปมาแปะไว้ในโซเชียลมีเดียต่างๆกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ KAZUHA LE SSERAFIM เพียงเท่านี้เป็นข่าวดีที่จะมาแจ้งให้กับแฟนๆทุกคน โดยเฉพาะเมนของ KAZUHA เนี่ยได้รับฟังกัน ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะชื่นชมยินดีกับ KAZUHA เนี่ยเม้นต์กันมาได้เลยนะครับ และผลงานการถ่ายแบบของ KAZUHA ร่วมกับ Calvin Klein Korea เป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบกันหรือเปล่ากับลุคเท่ๆนี้มาเม้นต์กันนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.